สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์ VIP วันที่ 6 เดือน 12 ปี 67 นะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้เลข 2 ตัวไม่มานะ ไปเข้าเลข 3 ตัว เมื่อวานนี้ 69120 ให้ 6 กับ 7 นะครับ ฟัน 6 นะ 6 ก็ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ ไปอยู่ข้างหน้า 69 ก็ไปอยู่ข้างหน้านะ ไม่มานะครับผม แต่ว่าไปเข้า 3 ตัวนะ 3 ตัว 691 นะ มี 619 นะ ใครจับ 3 ตัวก็ยินดีด้วยนะครับผมนะ เข้า 3 ตัวตัวเนาะ เดี๋ยวเรามา ดูของวันนี้ครับผมนะ มาตามกันต่อ วันนี้ ผมคิดว่า ดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์ปกตินะ ต้องออกคล้ายๆกันแหละ เด่นนะครับผม 1 นะ 1 กับ 0 มา ดาวโจนส์ VIP เด่น 1 กับ 0 ก็จะมี 17 18 15 ครับผม 07 08 05 ตัวกัน 16 06 13 นะ แล้วก็ 03 วันที่ 6 เดือน 12 67 ตัวฟัน 1 ตัวเน้น 17 18 15 17 18 15 แล้วก็ 0 0 อะไรดี 08 มา 17 18 15 08 นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเลข 3 ตัวนะครับผม เมื่อวานนี้ฟุกเข้า 3 ตัว วันนี้จะมาอีกไหม 3 ตัว 3 ตัวก็เน้นที่ 1 นะ 178 175 176 185 186 156 156 นะ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับดาวโจนส์ VIP วันนี้ขอให้มี 1 กับ 0 มานะ ตัวเด่นนี่หลุดมา 2 งวดแล้วนะ ยังไม่มาเลย วันนี้ขอให้มานะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ